ครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้เหยี่ยวดำมวยสยามครับมีโอกาสมาเจอเจอ นะมาเที่ยวงานสร้าง สุรินทร์เพื่อที่จะตามหาว่าที่แชมป์ เสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดและก็บ่ผิดหวังครับมื้อนี้เจอตัวเป็นๆเลย นะ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม มื้อนี้มา ติดตามและก็ค้นหา ว่าที่แชมป์เสือตัวที่ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ก่อนอื่นเดี๋ยวให้เจ้าตัวแนะนำและก็ทักทายเลย
สวัสดีครับผมภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ครับ
เออ
ชื่อชื่อเล่นชื่อนัทครับอายุสิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปีบ้านเกิด
อยู่บ้านเราตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
เนาะ
ครับ
ตอนนี้ถือว่ามา เที่ยวงานสร้างข้างหลังนี่จะมี การแข่งขันชกมวย คืนสุดท้ายของงานช้างสุรินทร์แต่ว่า มื้อนี้น้องไส้ ได้เสียสละเวลามาให้อาจารย์เหยี่ยวดำสัมภาษณ์ เนาะก่อนอื่นพี่น้องผมฝากติดตามผลงานเพราะว่าสิเป็นช่วง สามสิบกว่าโล
ครับ
แล้วก็ โลดแล่นในเวทีมวยภูทรนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งภูทรอีกผู้หนึ่งละ ตอนนี้เป็นตัวเต็งมวยรอบปูนเสือเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ด นัดต่อไปเจอไผ่ก็รอบแปดคน
เจอคุณศึกสเดชพันธ์ครับ
ขุนศึกสอเดชพันธ์มวยของสารวัตรเชษฐ์โอ้หมอนี่เก่งเด้หนักใจบ่
ครับ ก็ไม่เท่าไรครับ
ไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับไม่ค่อยหนักใจครับ
เออ ส่วนสูงเท่าไหร่ไปไหนส่วนสูง
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
ร้อยหกสิบแปดระหว่างขุนศึกกับเจ้าของนี่ไผสูงกว่ากัน
ผมครับ
สูงกว่าเนาะ
สูงกว่า
โอ้แสดงว่าเขาได้เปรียบเนาะได้เปรียบเนาะได้เปรียบ
ครับ ได้เปรียบ
บานี้น้ำหนักปล่อยๆหลายบันไดสู้ดิ
ประมาณห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดถือว่าสบายสบายเนาะบอกคุ้มเนาะ
ครับ ครับ สบายสบายครับ
นี่ล่ะพี่น้องชื่อเก้าก็คือชูศักดิ์ปกรณ์พรสุรินทร์สมัยอาจารย์เดินสาย
ครับ
เป็นโค้ชกมวยภูทรนี่เห็นตลอดครับ เออเห็นตลอดชมรมมวยสยามภาคอีสานผู้กองลั่นจัดเห็นตลอด
ครับ
นำวิชิตประกบให้เจอ นักชกแถวภาคอีสานน้ำกันตลอดเนาะ
ครับ
เพราะนั้นพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นสุรินทร์ หรือว่าจะเป็นภาคอีสานหรือว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ฝากเป็นกำลังใจให้นักชก ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ซึ่งจะ มีผลงานในมวยรอบปูนเสือ
ครับ
ในบรรดาแปดคนเจ็ดคนนี่ย่านไผ่วะ
ไม่ยากครับใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้เนาะ
ครับ
<laughs> ก็ว่าเพราะว่านั่นนี่เขานอกเอาด้วยเนาะชนะคือเข้าไปเรื่อยเลยเนาะ
ครับ
หรือหรือ
ชนะสองครั้งเข้าเลยครับ
โอชนะสองครั้งเหมือนกันเนาะ
ครับ
เอาละพี่น้อง สายเอมันจะมีไผ่ก่อนเหรอ
สายเอมีเพชรสังวานเกาะเต่า
เพชรสังวานก่อเต่า
กสิกรแล้วก็ฉลามดำแล้วก็เพชรน้ำชัยครับ
กติกรเพชรนำชัยส่วนสายบี
มีภูมิใจไทยวุฒิกรเดชภาคินแล้วก็คุณศึกครับ
เนาะ
ครับ
ผ่านขุนศึกไปแล้วนัดต่อไปก็ว่าอยากเจอไผ
ก็เจอวุฒิกรก็ได้ครับ
เจอวุฒิกรพ่อยานบอกมันสูงแห้งเลย
ก็ ไม่ยานครับ
ไม่กลัวเนาะไม่กลัวเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องมื้อนี้ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม ฝากซอยเสียเป็นกำลังใจให้กับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสุรินทร์และกะ ภาคอีสาน นะในมวยรอบปูนเสือเสือตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ฝาก เอฟ ซี
ครับก็ฝากติดตามชมติดตามเชียร์ด้วยครับซ้อมเต็มที่สู้ทุกไฟแน่นอนครับเต็มที่ทุกไฟ
ตอนนี้ซ้อมอยู่ค่าย
ปกรณ์พรสุรินทร์ครับ
มีไผเป็นเทรนเนอร์
มีสกุลทองอวัฒนชัยมีรณรงค์เกียรติสมานชัยเป็นเทรนเนอร์แล้วก็
อ๋อ
มีต้มยำกุ้งเป็นคู่ปล้ำครับ
เนาะ
ครับ
บานี้เจ้าของสีเสียมาเถื่อบ่ ท่านนายกพรชัยมาบ่
เดี๋ยวมาครับ
เออในในท่านสสปกรนี่ให้การสนับสนุนตลอด
ครับ ครับ
เนาะเอ้ามีอย่างอยากจะฝากพี่น้องทางท่าสว่างเว่าเป็นภาษาบ้านเฮาเบิง
ครับก็ออยไม่เอาสระละไม่เอาสระเตรียจุยเชียร์ขมาดพังบัตรเต็มที่กรุ๊ปไฟแน่นอนบัตรครับผม
เอา footwork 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 นี่แหละครับพี่น้องภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์มื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม อยากเห็นอนาคตของลูกหลานจากจังหวัดสุรินทร์ไปสั่งชื่อเสียงระดับประเทศ ปีหน้านะอย่าลืมเชียร์นัดต่อไปจะเจอขุนศึกสอเดชพันธ์เอ้ามื้อนี้ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนครับเพราะว่าจะเป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากหางดีจริงไม่ได้โม้ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนโดยนายแพทย์วีรชนทวีศักดิ์อำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีขอบคุณคลินิก รับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัดนึกถึงสุทัศน์การแพทย์อำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามศูนย์หกสาม เจ็ดห้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าเก้าขอบคุณค่ายมวยศิษย์ยกขาวขอบคุณสุวัสดิ์จินประชาสุวัสดิ์พันยางพร้อมด้วยรัตนบริการเชียร์มวยตู้ดูมวยตู้ฝากไม่หูลุดเจ็ดสี แล้วก็ฝากแฟนเพจนรงค์นุ่มพุทธเหยี่ยวดำจันทร์ฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์คุยนอกสังเวียนเจอเจอกันได้ซุมือ มื้อนี้ขอบคุณตากล้องเดินชนเล็กเกียรติทัพไทยเอออันนี้จะ ไปชกมวยรอบศึกดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานนัดต่อไปวันที่สิบแต่ว่ามื้อนี้ขอบคุณภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ลากไก่ เอฟ ซี สวัสดีครับ